เอาคือบ่ปากว่าติ <laughs> ถ้าละปากอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่พี่น้อง แต่วัดมาเฮ็ดหยังล่ะว่าติยายนี่ว่าติ มันอยู่อ้วนพาเขามาใส่หม้อง อืม แล้วว่าเราสิพาข่อยเอาปลาคอไปต้มเพิ่นว่า ข้อยก็นั่งอยู่หิมสระเราก็เฮ็ดอีหยังของเราไปบ่เบิ่งขี้โผเรา <laughs> ฮี่พอใจละอู้ปลาซิวแม่ ปลาซิวหลายหลายพี่น้อง เบิ่ง ปลาซิวได้นี่บ่อนยิบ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 อยู่ เนี่ยหมดรุ่นก็สิเอาผ้าเยื่อมาลองอยู่ดอก เอาผ้ามาสอน พุ่นน่ะ หลายหลายปลาซิว โอ้ยมือก็สั่น ตั้งกล้องบ่ได้มันอยู่หิมสระ เนี่ย เจ้าเบิ่ง มีแตะก้อนขี้หินโอ้โอ้โอ้ อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี ว่าหันข่อยทายไปเลยได้รอบหนึ่ง ข่อยไปลงซูนมันละลบเสือข่อยเลยเริ่มต้นใหม่พี่น้องเอ้ยอืมนี่สิละ ไม่อ้วนพาข่อยมาใส่หม้องพี่น้อง ข่อยไปนั่งสะออนปลามึงเนี่ยปลาซิว ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยเป็นตะมุกแซ่บแซ่บ พุ่น บ่อนยิบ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 อยู่เนี่ยมีแต่ปลาซิวเด้นี่ เดี๋ยวมื้อรุ่นข่อยสิเอาผ้ามาสอน โอ้แต่สะออนนี่ พุ่น อู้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 บ่อนยุบยับยุบยับอยู่พุ่น เอ้าเจ้ามือออกถือทางมันปลา พ่อใหญ่อ้วนเราไปยามมองเราได้ปลาคอมาตอนข่อยตัวหนึงพี่น้องเฮ็ดหยังกินหมู่เจ้าว่าป่นเนาะ ต้มป่นเนาะ ต้มป่นลวกผัก ขณะนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าพี่น้องหกหกโมงเช้าของอีกมื้อหนึ่งพ่อใหญ่อ้วนพามายามดางแล้ว <laughs> อากาศมันเย็นน้ำมันหนาวๆจั่งใดแล้วเอาขี้คร้านลงน้ำเด้ว่าซั่นลงไปยามให้แหน่ว่าซั่นว่า สิได้อิหยังบ่บุพี่น้อง <laughs> หนาว มื้อวานได้ปลาข่อตัวหนึ่ง มื้อนี้สิถืกอิหยังจักตัวบ่บุมื้อนี้ แน่นปานนั้นบ่พ่อ ครึ้มๆคือฝนสิตกอย่าให้ตกเด้อ ให้รถมาปั่นข้าวแล้วซะก่อนจั่งตก ขี้ฝ้าคือไหลเลี่ยนๆจั่งซี้น้อบัดนี้น้อ ปลาบ่อนบุบบับบุบบับปลาหลายเดะ แต่ว่าคันเอาดางน้อยมาใส่มันก็สิถูก โอ๊ยบ่คณะปุดแล้วปลากระเดิด ปลากระเดิดกับปลาเข็งนี่ติดเป็นพวงเลยล่ะนี่ สวรรค์แต่ปลาซิวนี่ล่ะหลายหลายปลาซิว พู้นน่ะ บ่อนเต็มหนึ่ง <laughs> บ่เห็นปลาจักตัวอยู่ <laughs> อันดางอันพ่อใหญ่อันอ้วนเลากางนี่ดางหกเซนพี่น้อง มันสิมีดางสามเซนนี่ดางสามเซนนี่สิเป็นปลาน้อย หกเซนนี่มันปลาใหญ่ โดยเฉพาะคันหนองในหนองในสระมันมีปลาใหญ่มันก็สิถูกหั้นนะคันปลาบ่ใหญ่มันก็จั่งซี้ล่ะมันก็แล่นลอดไปจั่งซี้ เดี๋ยวมื้อรุนเอาดางสามเซนมาลองเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด มิดซีรีเลยบ่ปะ อื้อว่าซั้น <laughs> หว่านข้าวไว้เมื่อวานเม็ดข้าวมันยังบ่ล่ะ โอ้ย หนูแฮ่งหลายหลาย หนูซิงตาสวดหลายคือหยังข้อยย้านหนูมาเก็บกินเบิดอยู่ ว่ารถเขาเจ้าสิมาปั่นให้แต่เช้า คือยังบ่ทันเห็นสอด อืม ฝนก็สิตกบ่ฝนเดะอย่าฟ้าวตกเด้อให้ปั่นแล้วซะก่อน